สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน กลับมาพบกับอาจารย์คงอีเช่นเคยณที่แห่งนี้ครับ ในค่ำคืนนี้ มีท่านผู้ฟังได้ไถ่ถามกันเข้ามา ถึงเรื่องที่เป็นที่สุดของวงการพระเครื่อง นั่นคือพระสมเด็จ ท่านได้ถามไถ่มาว่า พระสมเด็จนั้นมีกี่แบบกันแน่ ท่านผู้ฟังครับ นี่เป็นคำถามที่ยิ่งใหญ่และลึกซึ้งอย่างยิ่ง เพราะคำว่าแบบของพระสมเด็จนั้น สามารถแบ่งได้หลายวิธีเหลือเกินครับ แต่หากจะให้เราเข้าใจกันโดยง่าย อาจารย์คงขอสรุปวิธีการแบ่งแบบของพระสมเด็จที่สร้างโดยเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ที่เป็นที่ยอมรับกันในวงการโดยทั่วไปดังนี้ครับ การแบ่งแบบที่หนึ่งแบ่งตามวัดที่สร้างและบรรจุกรุ วิธีแรกและเป็นวิธีที่สำคัญที่สุด คือการแบ่งตามสถานที่ที่เจ้าประคุณสมเด็จโตท่านได้สร้าง หรือนำไปบรรจุไว้ซึ่งมีอยู่3วัดหลัก ที่เราเรียกกันติดปากว่า พระสมเด็จ3วัดครับ 1. พระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพ นี่คือองค์ราชาหรือจักรพรรดิแห่งพระเครื่องทั้งปวงครับ เป็นพระที่เจ้าพระคุณสมเด็จโตท่านสร้างขึ้นที่วัดระฆัง ซึ่งเป็นวัดที่ท่านจำพรรษาอยู่ ท่านสร้างขึ้นเพื่อสืบทอดพระศาสนา และมอบให้แก่ญาติโยมโดยตรง พระสมเด็จวัดระฆังจึงมักจะมีเนื้อหาที่จัดหรือหนึกนุ่มครับ เพราะผ่านการสัมผัสและไม่ได้ถูกเก็บไว้ในดินหรือในเจดีย์ครับ พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมหรือวัดใหม่อมตรสกรุงเทพ นี่คือพระสมเด็จที่เจ้าประคุณสมเด็จโตท่านได้สร้างขึ้น แล้วนำไปบรรจุไว้ในองค์พระเจดีย์ใหญ่ที่วัดบางขุนพรหมซึ่งเป็นชื่อเดิมเมื่อราวปีพ.ศ. 2413 ครับ พระชุดนี้จึงถูกเรียกว่าพระกรุทำให้ผิวขององค์พระมักจะมีคราบกรุหรือคราบดิน คราบฟองเต้าหู้เกาะจับแน่นอยู่บนผิวพระ เป็นเสน่ห์และเอกลักษณ์ที่งดงามยิ่งนักครับ พระสมเด็จวัดเกศชัยโย จังหวัดอ่างทอง นี่คือพระสมเด็จที่เจ้าพระคุณสมเด็จโตท่านได้สร้างขึ้น เมื่อครั้งที่ท่านไปสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ หรือหลวงพ่อโตที่วัดชัยโย ซึ่งเป็นวัดในบ้านเกิดของโยมารดาของท่าน พระสมเด็จกรุนี้จึงมีพุทธศิลป์ที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างจากสองวัดแรกอย่างชัดเจนครับ คือ องค์พระมักจะดูล่ำสัน อกตั้งตรง และที่สำคัญคือ มีฐาน 6 ชั้นหรือ 7 ชั้นครับ ในขณะที่วัดระฆังและบางขุนพรหมส่วนใหญ่มีฐาน 3 ชั้นครับ ทีนี้ในแต่ละวัดที่กล่าวมานั้น ก็ยังสามารถแบ่งย่อยลงไปได้อีก ตามรูปลักษณ์ของแม่พิมพ์ หรือที่เราเรียกกันว่าพิมพ์นิยมนั่นเองครับ หากเรายึดเอาพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามเป็นหลัก ซึ่งวัดบางขุนพรหมก็ใช้แม่พิมพ์ลักษณะเดียวกันนี้ด้วย ในวงการจะแบ่งพิมพ์นิยมหลักๆออกเป็น 5 พิมพ์ดังนี้ครับ 1. พิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์พระประธานครับ เป็นพิมพ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด และถือเป็นองค์แทนของพระสมเด็จทั้งปวงครับ มีพุทธลักษณะที่สง่างาม พระอุระหรืออก พึ่งพาย ล่ำสัน พิมพ์ทรงเจดีย์องค์พระจะมีลักษณะชลูด พระเกศหรือยอดเศียรจะยาวจรดสุม และองค์พระจะมีสัดส่วนที่เพรียวบางครับ มองโดยรวมแล้วคล้ายกับองค์พระเจดีย์ พิมพ์ฐานแซม พิมพ์นี้จะมีเอกลักษณ์ที่ฐานชั้นกลางและชั้นล่างครับ โดยจะมีเส้นเล็กๆแซมอยู่ระหว่างฐานทั้งสองชั้น หรือบ้านก็ว่าแซมใต้ฐานชั้นบนสุด มองดูแล้วเหมือนมีฐานที่สอนกันอยู่ พิมพ์เกศบัวตูม เอกลักษณ์จะอยู่ที่พระเกศหรือยอดเศียรของพระครับ ที่จะไม่ได้เป็นเส้นแหลมตรง แต่จะมีลักษณะเป็นปุ่มกลมมน คล้ายกับดอกบัวที่ยังไม่บาน หรือเกศบัวตูมนั่นเอง พิมพ์ปรกโพ พิมพ์นี้ถือว่าหายากที่สุด และมีจำนวนน้อยที่สุดในบรรดา 5 พิมพ์ครับ ลักษณะโดยรวมจะคล้ายพิมพ์ใหญ่ แต่ที่พิเศษคือจะมีใบโพปรากฏอยู่โดยรอบองค์พระครับ ซึ่งใบโพนี้อาจจะมีจำนวนไม่เท่ากันในแต่ละองค์ เป็นพิมพ์ที่แสดงถึงการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ นี่แหละครับท่านผู้ฟัง คือแบบของพระสมเด็จโดยหลักๆที่วงการเขายอมรับนับถือกัน สรุปโดยง่ายก็คือ พระสมเด็จนั้นแบ่งแบบใหญ่ๆได้3วัด และใน3วัดนั้นก็ยังแบ่งแบบย่อยลงไปได้อีก5พิมพ์หลัก และใน5พิมพ์นั้นก็ยังมีพิมพ์ย่อยๆแตกต่างกันไปอีกตามฝีมือของช่างแกะแม่พิมพ์อีกมากมายครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบใด พิมพ์ใดหรือวัดใดก็ตาม หัวใจสำคัญที่แท้จริงนั้น ล้วนมาจากแหล่งเดียวกัน นั่นคือมวลสารผงวิเศษ5ประการ และพลังจิตอันบริสุทธิ์ของเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสี ผู้ที่ปรารถนาจะทิ้งมรดกแห่งธรรมนี้ ไว้คู่กับแผ่นดินสยามสืบไป สำหรับวันนี้ อาจารย์คงก็ต้องขอลาก่อน สวัสดีครับ